พยายามให้ลูกอยู่ที่ที่ปลอดภัยพยายาม สอนให้เราเป็นที่รักเหมือนกับที่ทุกคนถ้ารู้จักคุณพ่อขวัญแล้วเขาก็รักคุณพ่อหมดนะคะ ทุกอย่างขวัญไม่เคยทำอะไรให้กับคุณพ่อเลยอะเพราะว่า คุณพ่อไม่เคยรับอะไรของลูก คุณพ่อว่าใช้ชีวิตลำบาก แต่ก็ พ่อเขาบอกว่าแบบพ่อเขาไม่รับเพราะพ่อเป็นพ่อพ่อเป็นผู้ชาย สิ่งที่ขวัญต้องให้คือขวัญต้องดูแลแม่กับครอบครัวคนอื่นแบบ คนข้างหลัง ก็พยายามทำดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดแทนคุณพ่อ